เอาเจออีกแล้วครับ มา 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 เดี๋ยวเก็บเลยครับเนี่ย โอ้ นู่นดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ไป เก็บ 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 เขี่ยไปเรื่อยๆ ครับเพื่อน อ๋อ เจอเยอะเลยครับ ไหน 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 อุ้ย ตก ตก ไม่ได้เอาตะกร้าเข้ามาใส่ด้วยครับ โอ้ สองสามดอกแล้วครับตรงนี้ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆ เลย เก็บตามคนเขี่ยครับ ชึบ อ๋อ ดอกแตกด้วย เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาครับเพื่อน นี่ ดอกนี้อีกดอกหนึ่งครับ ปึ๊บ นี่ มาเก็บเห็ดกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ นี่ดอกหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาครับ <coughs> อ้าว เจอหลายดอกเลยครับ ชึบ นี่เพื่อน เก็บเห็ดกันครับ เห็ดถ่านครับ เมื่อกี้มาเจอตรงไหนนะ แวบๆ นี่เพื่อน สองสามดอกตรงนี้ นี่นะครับ เห็นไหมเพื่อน ผ่านมาเมื่อกี้แวบๆ เห็นครับ นี่นะครับ นี่ครับเพื่อน เห็นไหม นี่ ผ่านมาด้วยสายตาเมื่อกี้ มองปราบมาตรงนี้ เอ๊ะ ผมว่าไม่ใช่ดอกสองดอกที่เราเห็นนี่นะ <coughs> นะครับ มุดป่าฝ่าดงมาครับพี่น้อง นี่เห็นข้างทางนะ เก็บเห็ดกันครับ นี่ ไก่เขี่ยให้ นู่นครับ ครับย่า มาแล้ว มาแล้ว <coughs> ทุกก้าวที่ท่านเดินครับ เสี่ยงกับการเหยียบเห็ดเป็นอย่างมาก เพราะว่าสีเหมือนกันจริงๆ ครับ นี่เห็นไหม เจออีกแล้วครับ เห็นไหมเพื่อน นี่ ชวบ โอ้ นี่ครับ ชึบชึบชึบ ไก่ก็ช่วยเขี่ยนะครับ เขาไม่ได้เขี่ยให้เราหาเห็ดเด้อ เขาเขี่ยกินอาหารเขา
โดนเหยียบ
แตกละเอียดเลย นู่นมองเห็นตรงนั้นย่า เห็นตรงโคนต้นไม้
เขี่ยกระจาย
เออ นี่ครับ นี่เพื่อน เดี๋ยวมาเก็บทางนี้นะครับ ตรงนี้รัศมีการหาก็กว้างกว่าในเกาะอยู่นะครับ เห็ดถ่านนี่นะครับเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นเห็ดที่เกิดในป่าที่ต้องการแสงน้อยเพื่อนๆ เนาะ แสงมากๆ หน่อยก็จะเป็นเห็ดระโงก เห็ดเผาะนะครับ แสงน้อยๆ ลงมาก็จะเป็นพวกเห็ดตะไคร้ เห็ดต้มจิ้มต่างๆ เห็ดแดง เห็ดกอนี่นะครับ เห็ดถ่านนี่นะครับ เห็ดเนื้อละเอียด เห็ดแป้งนะเพื่อนๆ เนาะ เห็ดแป้งก็สีขาว เห็ดถ่านก็สีดำนะครับ ทานได้ ก็พาเพื่อนๆ มาเดินหาเห็ดนะครับ เดี๋ยวถ้าเจออีกอย่างไรจะถ่ายให้ดูอีกนะ